สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะกับแนวทาง5น้อย3น้อย4น้อยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ3น้อย4น้อยนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมเพื่อความลุ้นชมเพื่อความสนุกชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 22 นะคะเราก็มาสรุปของวันที่ 21 กันก่อนนะคะว่าแนวทาง มาตัวไหนบ้างนะคะเข้าตัวไหนหลุดตัวไหนบ้างนะคะสำหรับตัวเด่นเมื่อวานนะคะ ก็มาลุ้นตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะเมื่อวานเฉพาะกิจให้เด่นที่3กับ4นะคะวิ่งรูดที่3กับ4นะคะเฉพาะกิจมาตัวไหน เฉพาะกิจมา1 2 4นะคะแล้วก็7 5 7 5 2 4 4มานะคะวิ่งรูดที่4 4 2ก็คือคู่นี้นะคะ ส่วน75ก็หลุดไปนะคะก็ไปต่อที่รอบพิเศษนะคะรอบพิเศษก็2 9 4แล้วก็97นะคะ มาไหม94 94มาอยู่นะคะ49นี่นะคะ ส่วน97ก็หลุดไปนะจ๊ะ ก็ไปต่อที่รอบปกตินะคะ6 8 3แล้วก็2 2พี่น้อง ให้เบิ้ล0 0 1 1 5 5 6 6มา2 2ก็หลุดจุดปุดเลยนะจ๊ะชุดวินก็3มาแต่8ไม่มาก็ ไม่มีคู่นะจ๊ะ ก็ไปต่อที่รอบ VIP กันเลยนะคะรอบ VIP นะคะ8 2 8แล้วก็3 1พี่น้องดูนะคะนี่เฉพาะกิจถ้าให้2ตัวมา1ตัว แล้วตัวที่เหลือนะคะสามารถไปตามต่อได้เลยนะคะ สามารถตามต่อได้เลยนะคะมา8 3 3 1ทุกวันเลยนะคะตัวใดตัวหนึ่ง มีวันที่20ที่ไม่มาเลย8ที่ไม่มาเลยแต่วันนี้มานะคะ เมื่อวานมาอยู่3 8 3 3 1 4ก็จะมา2 4กับ9 4มาตัวละ2รอบนะคะ สงสัยจะให้ตัวเด่นแค่2ตัวนี้ก็พอแล้วมั้งพี่น้อง ให้ตัวเด่น2ตัวนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ ดูซิเมื่อวานให้5ไป5 5มา อ๋อ5มาอยู่57นี่ไง57นี่ ก็ลุ้นได้นะคะลุ้นได้ถ้าใครไม่รูดตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ได้3น้อย4น้อยเหมือนกัน รอบเฉพาะกิจเลยนะคะตัวเด่นตัวนี้ ส่วน31นะคะ82 28ก็หลุดไปนะคะ31คือมาชุดวินนะคะนี่13ไม่ชอบตัวเด่นก็ตามชุดวินได้เลยนะคะ ก็อย่างน้อยๆก็ต้องเจอละ1คู่ ต่อวันนะคะอย่างน้อยๆนะคะ1คู่1ถึง2คู่3คู่4คู่ก็แล้วแต่บางวันนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะก็รอลุ้นรอชมในงวด ถัดไปนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ วันที่22นะคะ เดือน12ปี64นะคะกับฮานอย3นอย4นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ สูตรวัดใจ สองตัวบนล่างนะคะ ชุดจับวินนะคะ เบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลกันเบิ้ลนิดหนึ่งนะคะก็ไม่นิดนะคะ2 3 3 4คู่นะคะ0 0 3 3 3 3กับ8 8นี่ตัวเดียวกัน กันไว้ ให้4คู่นะคะสุด เมื่อวานให้0 0 1 1มา2 2พี่น้อง งึดหลายงึดหลาย สำหรับตัวเด่นนะคะเด่นก็จะให้เด่นที่ เด่น0นะคะ 0กับ3นะคะ0ก็จะมี 01 02 04 08 แล้วก็09นะคะ สำหรับเด่น3นะคะ3ก็จะมี 30 31 34 38 39แถมนะคะ35ชอบมาด้วยกันบ่อยนะคะ35ชุดวินนะคะก็จะมี3มี4มี0มี1 9มี8ส่วนเฉพาะกิจนะคะ3กับ4ตัวเดิมนะคะ หรือว่าใครจะตามตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ตามได้ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็จะมี 04 09 01 03 3ก็จะมี30 3 1 3 4 38ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ